กับข้าวร้านนี้เขาโอเคเนาะ อืม ได้
รสชาติเหมือนแฟนเก่า
อืม
ของน้าพี่เองเลย ถอยถอยถอยหน่อย
อ่าถอยถอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family
จ้าวันนี้ลุงเด่นพาน้องฝ้ายมาที่ไหนเนี่ย
อยู่ปากซอยแล้วบ้านเราเองแหละนะ
ค่ะ
มันเป็นวันหยุดวันนี้เนาะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่รู้จะกินอะไรดีวันนี้วันหยุด
เฮือนฮักเก่าเหรอ
ก็เลยจะมากินข้าวหน้าปากซอยครับ
ค่ะฝนกำลังหยุดคือกันฝนกำลังหยุดว่าเสียใจ
จะกินอะไรก็ไม่รู้จะกินอะไรนี่เขาเปิดแต่บรรยากาศดีมากร้านนี้นะเดี๋ยวให้ดู
อืม
ร้านเฮือนฮักเก่าอาหารและเครื่องดื่มอยู่หน้าปากซอยบ้านลุงเด่นนี่แหละ
ค่ะ ก่อนเข้าหมู่บ้านเนาะ
ก่อนเข้าหมู่บ้าน
นี่ไง เฮือนฮักเก่า
นี่เฮือนฮักเก่าที่นี่อันนี้อร่อยนะเขาเรียกอะไรนะตำถาดอ่ะ
อ๋อ เขามีหลายอย่างเนาะ
ครับ วันนี้เรามาวันอาทิตย์กันเดี๋ยวคลิปลงพรุ่งนี้วันจันทร์เลย
มีกาแฟ
ก็ มาหากิน ตำป่าตำถาดกันนะผมว่าบรรยากาศอย่างนี้มันน่าจะกินอย่างเงี้ย
ค่ะโอ้เขาขยายนี่ลุงเด่นไม่ได้มานะ
สถานที่ตั้งอยู่บ้านแม่เผือ บ้านแม่เผือเวียงเชียงรุ้ง
ค่ะ
บ้านแม่เผือก็ติดกับบ้านร่องหวาย
จ้ะ
คือห่างกันประมาณสักกิโลไม่ถึงกิโล
ไม่ถึงไม่ถึง
700-800 เมตรเลยนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปเที่ยวดูนะครับ
สอง มาถึงแล้ว
ไปตามมาบรรยากาศดีดีที่นี่
นี่
มันติดทุ่งนาเนาะ
อืมเขาขยายร้านด้วย
อยากทำอย่างนี้ที่สวนมากเลยอ่ะ
อุ้ยเนาะ ร่มรื่นอ่ะทำไมเราไม่จัดเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันโลกกับบ้านเรา
นะ
เราฝ้ายจัดไม่เป็น
จับข้างบนหน่อยเวลาจับมันนั่นแหละ
<laughs> รกอ่ะ ไปนั่งตรงโน้นดีไหม
โอ้วิวเขาสวยไหม
โอ้สุดยอดเลย
นี่มาดูนี่มาดูวิวเนี่ยที่จริงที่เถียงนาเราอ่ะเราน่าจะทำอย่างนี้นะ
เขาออกแบบเขาออกแบบ
นี่ทางอันนี้ทางเข้าบ้านร่องหวายครับอยู่นี่นี่ไหนเห็นป้ายไหมบ้านร่องหวายเห็นไหม เห็นป้ายไหมเนี่ยทางเข้าบ้านร่องหวายนี่ครับก็
อืม ก็เป็นทุ่งทุ่งติดบ้านเนาะ
ร้านนี้เขาเป็นร้านหลักคือเขาเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างเนาะแล้วก็
ค่ะ
เขาก็มีอุปกรณ์มีของเยอะที่เขาก็เยอะเขาก็เลยทำสวยดีอันนี้ก็ทำให้แฟน
เจ๊เจ๊เขาชอบแบบ โบราณโบราณเขาชอบทำแบบสมัยเก่าทำอะไรแบบธรรมชาติ
สวยดีนี่ที่จริงเราก็มีความคิดอย่างนี้แต่เรามันต้องใช้ทุนพอสมควรนะ
มันเป็นความสุขของคนของแล้วแต่ค่ะ
เจ้า
ได้ค่ะเดี๋ยว
จะกินอะไรเอานั่งไหนดี
เดี๋ยวพี่จะนั่งตรงนี้เดี๋ยว
ไปนั่งบนซุ้มนะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่เขียนนะจ๊ะ
พี่เขียนเองก็ได้เจ้า
เดี๋ยวมาที่นี่สั่งอะไรกินดีน้อง
จะมีข้าวซอยผัดไทยโบราณเมนูใหม่เจ้าพี่แล้วก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอาหารตามสั่งค่ะเป็น
อ่า
เอา
เมนูทะเลกับหมู
ตามถาด
ได้เจ้าตำถาด
จ้ะเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องเขาไม่แนะนำนะ
กับนี้ เจ้าแนะนำเลยเจ้าตำถาดปูปลาล่า
เอา
ครบรสเลยก็เจ้า
ค่ะ เจ้า
จ้ะทำถาดแล้วก็เอาอะไร
อย่า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ได้งั้นอ่ะไม่ต้องเขียนหรอก
ได้ได้
เอา
น้องก็เขียนก็
ค่ะพี่
ตำถาดหนึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนึ่งแล้วก็ผัดไทยโบราณหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
สามอย่าง
แต่ที่จริงฉันชอบไอ้เนี่ย
อะไร
เดี๋ยวต้องมาค่ะ
ฮันนี่โทสค่ะ
ค่ะต้องพาปองคุณมากินปองคุณชอบ
เตี๋ยวต้มยำหนึ่งนะคะ
ครับ
จ้าเอา
ข้าวซอยมันกับเจ้า
เจ้า
อะไรนะ
เมนูกาแฟสด
ข้าวซอยไหม
ไม่ใช่ข้าวซอยนะ
ตอนนี้นะเจ้า
ไม่ใช่ข้าวซอยนะ
เอา
ผัดไทยโบราณ
ผัดไทยโบราณค่ะ
โอเคแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้ะน้ำเอาน้ำอะไร
ค่ะ
เอาน้ำโค้กได้ไหมอ่ะจะกิน
ได้ค่ะ
โอ้ยไปกินน้ำอัดลมทำไม
<laughs> ถ้าบอกกินกาแฟสดจะแนะนำชาเขียวนมสดกับโกโก้เจ้าที่ร้านจะเข้ม
กินมาเลย
พี่เอาน้ำเปล่าเนี่ย
ได้ค่ะน้ำเปล่า
ครับอ่ะ
ค่ะน้ำโค้กนะ
เรา
ค่ะไว้จะได้ดีพี่น้องเขียนมาดึงเจ้า
เจ้า
โอ้โหได้มาโชว์หน่อย นี่ครับพี่น้องตำถาดนี่129 บาทนะมีหมูทอดด้วยนะมีหมูทอดมีกุนเชียงมีอะไรอีกเนี่ย
มีหมูทอด มีเต้าหู้
มีแคบหมู
มีลูกชิ้นมีแคบปลา
แคบปลาแคบหมูมีหมี่มีไข่ต้ม
เขาเรียกว่าอะไรนะหวานๆ
กุนเชียง
กุนเชียง เยอะๆนะ
ครับ
เจ้า
หอมมาเชียว เดี๋ยวเราดูผัดไทยด้วยหน้าตาผัดไทยหน่อยโอ้น่ากินอยู่นะ
หอมหอม
วันไหนแห้งๆเคยมากินล่าสุดตอนที่ว่ากำลังจะเริ่มสร้างบ้านน่ะมันเป็นปีกว่าแล้วเขาใส่มะกอกเลยเห็นไหมตำนี่ครับ
ค่ะ น้ำลายไหล
คือที่นี่เน้นได้บรรยากาศด้วยรสชาติอาหารก็โอเคแล้วก็ได้บรรยากาศ เดี๋ยวรอกับข้าวก่อนเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวรอมาพร้อมกันกินทีเดียว
จ้ะ
โอ้
มาแล้ว
ต้มยำนี่ต้มยำค่ะ
ในดูสินี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่ผัดไทย
ครับ อุ้ยมันน่ารักน่าแต่งจานได้น่ากินมากแล้วนี่ผัดไทยโบราณมาใหม่นี่50 บาท
นี่ใหม่ของร้านเลยค่ะ
โอ้ได้เยอะมากน่ากินด้วยตอนบ่ายๆอย่างนี้นะอ่ะ
ไป
ถือให้หน่อย
จัดเลยจัดเลย
น่ากินจังเลย ก็เดี๋ยวตั้งกล้องชิมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
อ่ะขอถ่ายรูปสักท่าหนึ่งก่อน นี่ โอ้น่ากินนะ อ่ะถึงเวลาครับอ่ะเอ็กท่าหน่อยสิน่ากินไหม
มากินมาค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ครับไปนั่งกินข้าวด้วยกันเลย
มากินเลยมากินเลย ส้มตำยังรสชาติเหมือนเดิมเนาะ ว่าอะไรอร่อยเนาะ
ใส่มะกอก
อืมส้ม
ฝาดๆแล้วก็ เปรี้ยวๆน้ำลายแตกเลย
อืม
ปรุงไหมผัดไทย
ลุงเด่นอยากกินยังไง ปรุงครึ่งนึงก็ได้
ผัดไทยอร่อย
อืม กับข้าวร้านนี้เขาโอเคเนาะ
ลองชิมดูผัดไทยดิไม่เหมือนที่เรากินผัดไทยทั่วไปมันเป็นผัดกินแบบโบราณจริง
คำใหญ่หรอวะ อืม
มันเป็นกลิ่นแบบโบราณจริงเหมือนสมัยเด็กหรือสมัยอะไรสักอย่างกันแหละ
อืม
นะรสชาติดีเนาะ
อืม
รสชาติดีครับผัดไทย ไม่ต้องปรุงอร่อยแล้ว
หอมเนาะ หอม
บอกไม่ถูก อย่างเงี้ยทำไม่เป็นอ่ะ
ลุงไหนลองชิม ต้มยำนะ เราอยากได้กระดาษทิชชู่เนาะ
นี่ร้านทุก
นะ ส้มตำก็ถูกใจ
ต้มยำนี่เขาก็ปรุงมาเรียบร้อยนะใครชอบใครจะปรุงก็ อร่อยได้ อันนี้ใบอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย กรอบดีผักอะไรไม่รู้นะตรงเนี้ย เคยกินไหมไม่เคยกินนะ มันจะเป็นดอกไม้อะไรมากกว่า
เป็นต้นนี่อันที่เป็นปลูกน้ำมันนี่แล้วมันกินได้มั้ง แซ่บแซ่บแซ่บ
เรากินกับแคบหมู
แซ่บเลยเนี่ยนะวันหยุดน่ะมานั่งพักผ่อนก็ได้เนาะ บรรยากาศดีมากเลย
ลองชิมให้ดูดิ
เอาละคะ
เนี่ยชิมดูหน่อย ส้มตำแล้วเนี่ย
ให้ใครชิม
เธอหน่อยชิมดู
โอ้ยฉันกินหลายคำแล้วแซ่บ
ลองชิมดู อร่อย
ก็อร่อย อืม
รสชาติเหมือนแฟนเก่า
อืม
ของน้าพี่เองเลย
อืม
รสชาติเหมือนแฟนเก่าของน้าเลย
แฟนเก่าของน้านะ
เออ
ไล่กันเดี๋ยวคือเหรอ
หือ
เกือบมาลง หาเรื่อง
หืม
แล้วก่อนคิดยังไม่กระมองตอนนี้มันไม่แล่นอ่ะเดี๋ยวก่อนคิดกัน
อืม
ผม
ลองชิมดูดิ อันนี้ก็รสชาติเหมือนของแฟนเก่า ของน้าเลย
ไม่บอกอะไร
กินไม่อร่อย หืม ไปก็ไม่เป็นตอนเนี้ย
ไล่ถือเจ้าสีหนาวเด้แล้วก็ เล้าเอถือมีหนาวเด้
รสชาติเหมือนแฟนเก่าของน้าทำ น้าพี่อ่ะที่เขาทำให้กินอ่ะ คล้ายๆกันเลย
น้าคนไหนอ่ะ
หืม
บอกชื่อมา
กินไปก่อนเดี๋ยวจะบอก
น้าเธอไม่มีแม่
กินไปก่อนเถอะนะ
น้าก็ต้องเป็นญาติทางพ่อ
พี่เรียกน้าหมดอ่ะ ถ้าเป็นทางแม่ทางพ่อพี่เรียกน้าหมดอ่ะ
สารหุงเขาไม่กินกับ
หืม อร่อยนะ
อร่อยแต่ว่า
อืม
กระเพาะไม่ค่อยรับละ เครียด หาเรื่องเนาะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็อร่อยเดียว
กำลังนั่งมีความสุข หาแต่เรื่องอ่ะ
เคยเห็น จานส้มตำบินไหมครับพี่น้อง อร่อยกว่าเดิมอ่ะ อันนี้ก็คล้ายๆอยู่ต้มยำเนี่ย
คิด คิดหาน้ำ แฟนเก่าอ่ะ
แฟนเก่าของน้า
แล้วคิดถึงหน้าแฟนเก่าของน้าเหรอ
เปล่ารสชาติมันเหมือนกันเฉย ไม่ได้คิดถึง ทำไมมือพี่มันสั่นๆอย่างไงวะ ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย
พักเบรกเลยวันนี้
พักเบรกอะไร
เผ็ด <laughs> เผ็ดอ่ะ
อย่าเพิ่งพักเบรกอันตรายกินไปเรื่อยๆกินให้มันหมดนั่นก่อน เผื่อมันจะอารมณ์เย็นลงกินให้หมดเนี่ย ห้ามพักเบรก เอากินกินอันนี้ก็อร่อยเนี่ย ว่าอันนี้ก็อร่อย น้ำรีบกิน เหงื่อแตก
บอกก็คือชีวิตเปลี่ยนแล้ว
พี่ไปดูมาจาก TikTok เขาเล่นกันอย่างนี้พี่ก็เลยมาเล่นดูว่าเขาจะ แสดงกับปฏิกิริยายังไง ไปดู TikTok มา
บอกว่าคิดชีวิตเปลี่ยนไม่ได้เป็นฮอตยูทูบเบอร์
พูดผิดชีวิตเปลี่ยน ดูว่าเธอจะแสดงหน้ายังไงเวลาพี่พูดอย่างเงี้ย แสดงว่าเธอรักพี่อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นไรเนี่ย
เขาพิสูจน์ความรักอย่างนี้เหรอเขาก็บอกพิสูจน์อย่างนี้อย่าเปิดอย่าคนจะลองของ
ก็มันสูตรของแฟนนะพี่มันก็ดีแล้วจ้ะ แฟนเก่า
สวัสดีกินกินกินซะ
เอากินหมู กินหมูนี่อร่อย
คุณบอกนะท่านผู้ชมผลเศร้าเบา
เนี่ยกินกุนเชียง กินอะไร คิดแผนนี้มา5 วันแล้วนะ
เพราะแมนดอกน้ำเผลอโตลืมน้ำแมน มันลืมมันเผลอโตเอง
นี่มันมีใน TikTok
ไม่มีหรอกเปิดให้ดูหน่อย
เดี๋ยว เอามาเปิดดูเดี๋ยวเขาก็จะติดลิขสิทธิ์เขาเลย อร่อยเนาะ
ครับครับอยู่
ทำไมใจไม่ค่อยดีวะ
<laughs>
ทำไมใจคอไม่ค่อยดีนะ
กลัวมือ
ลองเอาไปเล่นได้นะครับสูตรนี้
เล่นให้มันถือนี่ล่ะเล่นถือเวลาแล้วล่ะ เล่นมาถือเวลาช่วยได้ มาเล่นน้ำกินข้าว มันบ่ค่อย
ขนาดไม่ได้ปรุงเลยเผ็ดร้อนมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ผัดไทยนะ ขนาดไม่ได้ใส่พริกอร่อยแต่เผ็ดร้อนมากเลยครับ
มักเล่นอย่างจิริกจอกหลอกนะไอเดนเนี่ย
ก็อร่อยจริงเนี่ย
หลับอยู่
ไม่ต้องใส่พริกเลยเผ็ดเลยอะ ร้อนเลยอะ แบบไม่ต้องปรุงเลยนะครับเนี่ยผัดไทยโบราณ โอ้โหกินลูกชิ้นหน่อย
กินโลดกินโลดกินเลย
กินไข่นะเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาลองชิมผักนี่หน่อยไม่เอาไข่ไปกิน มันจะอิ่มเร็ว
ไม่ต้องกินสดๆกินสดๆดู
ฮะ ผักอะไรเนี่ยผักกันจองเปล่าก็แม่
ไม่ได้ อร่อย
อืม อืมกรอบดีเนาะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะเลี้ยงเองนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ฮะ
ต้องเลี้ยงแน่นอนอยู่แล้ว
ห่อเอาไปห่อกลับบ้านไหม
ไม่เอา
กินข้าวแล้วเมื่อยไหม
ไม่เมื่อย อย่าเพิ่งมาเตะให้เต้าโตอย่าเพิ่งอย่า
ปวดแขนปวดอะไรจะนวดให้
หายปวดละ
เมื่อกี้บอกอยู่บ้านบอกเมื่อยปวดขาไหมเหรอ
อืม หันเมื่อยอยู่ตอนนี้ว่าเมื่อยแล้วไม่แห้งพร้อม แข็งแรงดี
เมื่อกี้วิวต้นข้าวนี่สวยๆเนาะตอนนี้ทำไมต้นข้าวมันหมองมันเหลืองๆมันโดนเพี้ยงกระโดดหรือเปล่า
เธอ เธออะไรมอง กินข้าวนะอย่าหาเรื่องใส่ตัวนะ ดูซื่อ
รีบกินเถอะนะ รีบกินรีบอิ่ม
บ้าเนาะคลิปนี้ เอาไหม
เอาเลย ทำไมอ่ะ
กินมาแซ่บ
เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างอยู่หลังคลิปขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับขอลงนิดนึง ให้เพื่อนๆเห็นว่า อีกเจ้าหนึ่งเขาทำยังไงมันมีในคลิป TikTok นะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายคลิป งั้นก็รอดูตอนท้ายคลิป เอาแล้วรถที่ลม
อย่าง
ถ่ายจนจะจบเราบอกไม่เอาอะไร อาหารก็น่ากินอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดี
ก็ดีอยู่นะถ้ามาตอนแรกๆอ่ะ จักพากันเล่นนี่อย่างเนาะติ๊กตอกติ๊กแตกนี่เนาะ
เนาะกินไข่ต้มหน่อย กินปลากรอบนะอร่อยหน่อย
ไม่กรอบแล้วเนี่ย
กรอบอยู่เนี่ย เปิดไมค์หรือเปล่าน่ะ
ไม่รู้
ดูให้หน่อย
เปิดอยู่
ผัดไทยโบราณโบราณโบราณ ทำยังไงเนาะ อร่อยดี ต้องไปถามนี่หรือเปล่าไม่รู้
แต่ส้มตำอร่อยเนาะ ส้มตำอร่อยเนาะ เนี่ยมันไม่กินหมี่อ่ะ กินหมี่ดิ
ไม่รู้ร้อน ขอพัดลมน้องขออีกดวงได้ไหม
ล่ะอย่าเล่นอย่าหัดเล่น เล่นบ่ถือย่าม กี่ตัวยังได้กินอยู่
ทำไมเธอจะเอาจานของนี่ทิ้งเหรอ
นะ ขวมใส่หัวเฮ้อเลย
ข้าวหมูอร่อยนะ
อืม
มีคำหนึ่ง
ปากหลาย กบเกลือนมาอยู่ดอกเด่น
กินข้าวหมูหน่อย กินดู
ได้
กินนะ โอ้ยร้อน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 
อืมหอม
ร้อน เช็ดเหงื่อให้หน่อย
หืม นะ
ร้อน เฮ้ยมันไม่ได้ร้อนเหงื่อเลยว่ะมันร้อน
ร้อนใจเหรอ
ร้อนข้างในอ่ะ
ร้อนใจเหรอ
ไม่ใช่มันร้อนข้างใน ต้องกินน้ำใบบัวบกกันแล้วเนี่ย
นึกว่ากินอาหารแซ่บถือใจ
ต้องกินอะไรอ่ะอย่าให้เหลืออ่ะ
เนื้อผักเนี่ยอร่อย
แปลกอยู่เนาะไม่เคยเห็นเนาะ
แล้วไปถ่ายอันใหม่ก็ได้นะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยอร่อย <laughs> อร่อยคนเดียวอ่ะโรงเรียนอร่อยอ่ะ
อร่อย เหมือนจริงคล้ายๆเลย
อืม ขายก็กินให้หมดสิ
อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่ว่าร้านเขาอย่างนั้น
<laughs> ร้านเขาน่ะทำอร่อยแต่หนูกินอ่ะไม่อร่อย
ทำไมกินไม่อร่อย
เกียอร่อยอยู่
อร่อย
กินให้มันหมดจะได้
อันนี้ก็คล้ายๆ อันนี้ก็คล้ายๆอยู่ อันนี้เหมือนเลยอะ ต้มยำโบราณ
เหมือนกับกินตัวกินมา
ก็ลองกินหน่อยดิ
ไม่เอากินแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ถั่วเลยเนี่ยเขาให้ถั่วมาด้วย
ใช่เขาให้ถั่วมาด้วย มะนาวเขาก็ให้ใส่มา อืมมะนาวนี่อร่อยนะเนี่ย มะนาวไอ้เหมือนหน้าบ้านเราเนาะ
มะนาวแป้น โอ้โล่งเลยกินแบบนี้นี่โล่งดีครับ กินกันไปยาวๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า TikTok เขาเล่นกันยังไงอ้าวหนึ่งสอง
อร่อยไหมตัว
อืม เองหมักเองเหรอ
ใช่เป็นสูตรของแฟนเก่า ของน้าเราเอง
แล้วไง
เอาเป็นยังไงหลังจากที่เห็นคลิปแล้วเป็นยังไง
เออกำลังจะหาเรื่อง
เออ
อืม
หลังจากที่เห็นคลิปแล้วเป็นยังไง เหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนเขาไหม
เหยียบหัวแตกแล้ว
อันนี้ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเออใครเยอะเขามีหลักฐานว่าเขาเก็บไปตั้งเขาแอบเก็บไว้นานแล้วเออ
ดียังมีหลักฐานอยู่นะ ถ้าไม่มีหลักฐานนี่อาจจะ ไม่รอดโรงเรียนอาจจะไม่รอดครับงานนี้
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ยเมื่อกี้ทำหน้ายังไงนะขอทำหน้าแบบเมื่อกี้อีกรอบนึงสิ
โอ้ใครทำได้ มันรู้แล้วอ่ะ โอ้ย
คอนเทนต์นี่ดีไหม
ไม่ดี
ดีนะพี่ว่า
ไม่ดี
คอนเทนต์นี่ดีกินข้าวอร่อยขึ้น
เออดีเธอรู้คนเดียวคนอื่นเขาไม่รู้
ขออนุญาตเจ้าของ TikTok ด้วยนะครับ ที่เอาคลิปมาลงในไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า ก็เอามาลงให้เล่นสนุกสนานกันครับเป็นไอเดียของเขาเองแหละพี่ก็ดูตลกดี
อะไรเราไม่รู้เรื่องนะ ท้องขืนเลยอ่ะ รู้สึกเหมือนลมอยู่ในท้องแบบเลยอ่ะ
เธอกินน้ำอัดลมก็เป็นอย่างนั้นแหละบอกแล้วอย่าไปกินอย่าไปกิน
ไม่เกี่ยว
ฮือ ฮือ
ชอบกลัว
มันเหมือนจริงๆมันเหมือนรสชาติของ แฟนเก่าของน้าพี่เอง
ใครอ่ะ
ไม่รู้ก็ใน TikTok เขาบอกมันอย่างนั้นไงเราก็เล่นตามมุกเขาเฉยๆ
ว่าสิบ้าละเด้คลิปนี้
ทำไมกะจะหาเรื่องเลยเหรอ
สิพาป่ายกลับไปอยู่ดอยหลวง ไปอยู่กับแฟนเก่านะ
อ่ะก็มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินแวะมาชิมได้นะครับ
อร่อยอร่อยอร่อยแล้ว
ร้าน ร้านอะไร ร้านอะไรเนี่ย
<laughs> ร้านเฮือนฮักแสดงว่า เธอก็จำผิดผิดถูกถูกๆนะลุงเด่นนะ
อะไรอ่ะ
สติเธอไม่ค่อยดีนะ
จำเรื่องอะไร
นี่แหละ
เฮือนฮักบ้านเฮา
อืม
อยู่ตรงบ้านแม่เผือครับทางเข้าบ้านร่องหวายนะครับไผอยู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะขอเฉพาะเวียงเชียงรุ้งนะมีโอกาส ก็
แวะมาชิมได้นะคะ
แวะมาชิมได้ คนที่อื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากมาชิมก็อาจจะมาชิมได้อยู่นะครับก็ นานๆแล้วก็มาทีรสชาติยังถูกใจเหมือนเดิมครับเดี๋ยวนั่งกินต่ออีกนิดนึงนะ
ส้มตำอร่อยมาก
หมดแล้วครับนะเหลือแต่ไข่2 ฟองกับแคบหมูนะครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครคิดถึง ส้มตำ อะไรนะ
ส้มตำเมียเก่าอะไรเงี้ย
ส้มตำแฟนเก่าของน้า ก็ <laughs> มากินได้ร้านเนี่ย ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ